สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Nissan Cefiro Eximo วี หก นะคะ ปี สองพันหนึ่ง รถบ้านเจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดงจากศูนย์ สภาพภายนอกสีสวยรอบคัน เจ้าของใช้รักษาถนอมดูแลดีมาก เลขไมล์แท้วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร สภาพโดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์มาก สภาพสีสวยนะคะ โดยรวมประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยบุบใดๆเลย ทรงรถยังสวย สภาพเดิม ไม่มีอุบัติเหตุหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำ เครื่องยนต์ วี หก เดิม สองพัน ซีซี ห้องเครื่องเดิม คานเดิม สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ สภาพภายในรถเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงาน ไม่มีแตกหักหรือฉีกขาด เบาะใหม่สะอาดมาก กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ระบบเซ็นทรัลล็อก คันนี้ขอขายที่ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หก แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผู้หญิงขายรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ